เฮ้ย ซื้อสักอันหนึ่งดิ
ได้ได้ได้ซื้อสิ
พี่ราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยครับ
แพง
ต่อต่อเขาหน่อย
ถูกๆเท่าไหร่
เพิ่งมาดีอยากได้ราคาเท่าไหร่
สี่สิบ
เอาได้เอาไปเลย
ทำไมรู้สึกว่าขาดทุนยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เออ กูก็รู้สึกอย่างนั้นแหละ
อืม
เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวเราไปซื้ออีกอันนึง แล้วต่อแม่งให้หนักเลย
ได้ได้ได้ไป พี่ผมขอซื้ออย่างหนึ่ง
เออได้ได้
เมื่อกี้ซื้อแพงไป ลองให้หน่อยดิ
เอาเท่าไหร่ล่ะ
ยี่สิบ
เออเอาไปเลย
พี่อันนี้ขายยังไงเหรอครับพี่
ขายราคาถูกนะครับ
เอ้าเมื่อกี้ขายให้ผมยี่สิบไม่ใช่เหรอ
พี่ไม่ต้องพูดมากเอาอีกอันหนึ่งเงียบไปเลย พี่อันนี้ขายดีนะราคาถูกด้วย